ก็คือหยุดที่วาล์วลง ครับมันจะแจ้งโค้ดทั้งหมดเลยมันขึ้น00จนถึง09 08ก็คือไฟไม่พอถ้าไฟไม่พอ ให้เราดึงมาตรงกลางแล้วก็ตีกลับคืนมามันจะขึ้น เป็นโค้ดแล้วเราก็ลด กำลังลงก็คือ2 3ตัวนี้เป็น4ใช่ปะพอเราหยุดแล้วเราค่อยจะลดได้ก็คือ3 3 2ตัวนี้มันขึ้นอยู่กับไฟเราต่อไฟมามีตัวเชื่อมหรือเปล่าถ้ามีตัวเชื่อมจะใช้ได้แค่2ยอดมันก็จะต่ำลง น้ำก็จะต่ำลงตามแค่นั้นเอง
มันขึ้นก่อนเนาะยังเครื่องมันก็ทำงานใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ตัวนี้ก็คือไฟมาครบเฟส ไฟขึ้นตัวนี้ก่อน แล้วปั๊มน้ำเปิดไฟสีเขียวก็จะทำงาน มันจะเป็นว่า เซ็นเซอร์เลี้ยงว่าน้ำมาจริงหรือเปล่า
เอาตัวนี้เรากดแค่400ใช่ไหม
เรากดตัวนี้ให้ลูกบิดมันขึ้นแล้วก็ปรับตัวนี้ให้มันวิ่ง400คำว่า400เนี่ยต้องเป็นรอบแรกเลย เราต้องเริ่มน้ำที่สูงก่อนและการเดียวกันกับที่เราผสมมือแหละถ้าน้ำน้อยมันไปไหวหรือเปล่าใช่ครับเราเพราะว่า ปูน
ต้องมีถังน้ำ รองรับน้ำไว้นะครับ แล้วก็จ่ายมาเข้าเครื่อง นะครับ ระบบใช้งานมันยังไงเลยครับ
ระบบใช้งานเราก็คือ ลองลูกยางเราจะลองลูกยางดูก่อนว่าลูกยางหมุนเปล่าถ้าลูกยางหมุนก็คือ บิดก็คือมาตรงกลาง
ครับผม
แล้วกรอกน้ำเข้าไปถึงคอเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเราก็ใส่ปูนแล้วก็ใส่ปูนแล้วก็ เดินหน้าได้เลย แล้วปูนออกแล้วเราเข้ามาลดน้ำตามจนกว่าจะได้ค่าปูนจริง
ที่มันไม่เหลวเกินไปไม่
ใช่ครับใช่
เหนือเกินไปอ๋อครับผม
ใช่ครับใช่ เหมือนกับว่าคนที่อยู่กับเครื่องน่ะต้องคอยสังเกตว่าปูนได้หรือยังแล้วเราก็พอแล้วแล้วเราหยุด แล้วก็เอาสาย พ่นน่ะ
ครับ
มา กรอน้ำก่อน
ครับ
ทุกครั้งอย่าลืมนะทุกครั้งสายพ่นต้องเปียกนะก่อนที่จะต่อกับเครื่องได้
สายต้องเปียกก่อน
สายใช่ครับสายพ่นต้องเปียกก็คือเอาเข้าข้อต่อแล้วก็มาใส่กับตัวนี้
เอาน้ำรอ
เราชิดน้ำทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ
ถ้าพี่ไม่พรมน้ำในแผงน่ะขอแค่น้ำออกที่พื้นก็พอ
โอเค
นะ
ฉีดน้ำออกที่พื้น
ใช่ครับขอแค่น้ำออกที่ปืนพ่นปืดก็พอแล้วเราก็ปิดตัวนี้แต่ถ้าจะพรมแผงก็คือพรมแผงได้สบายๆเลยแต่มันกินน้ำ10
อืม
เท่า ก็คือพี่ต้องเลี้ยงน้ำให้มันทันทางน้ำอ่ะแค่นั้นเฉย
อืม ครับ
พอสายเปียกแล้วเราก็มาต่อกับตัวนี้แล้วก็เดินตัวนี้ได้เลย
ครับ อืม
เราไม่ต้องมาปรับน้ำได้เลยก็คือปรับได้แค่รอบเดียว
อ่า ครับ
แต่ถ้าหลักการเพิ่มมันไปถ้าเกิดมันข้นมันเหลวให้เรามาปรับที่ตัวนี้เอาก็
ปรับที่ระดับน้ำตัวนี้ได้
ครับ หลักการเพิ่ม
ลดลงจาก
ให้เราเพิ่มทีละขีด ให้เราเพิ่มทีละขีดแล้วก็รอในสายด้วย
ครับ
หลักการลดเราก็ลดลงทีละขีด จากเดิมมันก็ตอนนี้น่ะ
ครับ
150 เงี้ยถ้าเขาให้เพิ่มเราก็เพิ่มขึ้นนะ180อย่างเงี้ยใช่ครับใช่
ครับ ครับผม
แค่นั้นเลย
สำคัญนะครับในเรื่อง รายได้
ครับจะได้ประหยัดปูน
แค่ปูนมันไม่ได้ที่ร่วงไปได้
ก่อนสตาร์ท
ไปครับก่อนที่จะเริ่ม
ก่อนที่จะเริ่ม